สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครูบุ้งกฎแห่งการดึงดูด วันนี้ครูบุ้งจะมาส่งต่อพลังงานดีๆ ให้กับทุกๆคน ส่งท้ายปีเก่า และต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะคะ 1 ปีที่ผ่านมา หรือทุกๆวันที่ผ่านมา ครูบุ้งอยากจะมาย้ำคุณอีกครั้งว่า มันคืออดีต อดีตคือสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้เลย ต่อให้เราพยายามแค่ไหนก็ตาม สิ่งที่เราทำได้ก็คือ การปล่อยผ่าน เรื่องราวที่ผ่านมา ไม่ว่ามันจะดีแค่ไหน หรือว่ามันจะเลวร้ายเพียงใด วันหนึ่ง มันจะกลายเป็นเรื่องเล่า เป็นตำนาน เป็นประสบการณ์ของตัวเราเอง ดังนั้น ขอให้คุณจดจำเรื่องราวเหล่านั้น ให้มันเป็นสตอรี่หนึ่งของชีวิตคุณ ที่คุณจะได้บอกเล่าเรื่องราวของตัวเอง บนเวทีแห่งความสำเร็จที่สง่างาม ไม่ว่ามันจะดีหรือร้าย มันคือประสบการณ์ที่ทำให้เราเติบโตและพัฒนา ถ้าเรื่องนั้นมันไม่ดีต่อใจของเราเลย ก็ขอให้คุณมองหาสิ่งดีๆ ในนั้น ถามตัวเองว่าเรื่องเลวร้ายนั้นมีอะไรดีในนั้นบ้าง มันให้อะไรกับเรา มันทำให้เราตระหนักรู้อะไร เราได้เรียนรู้อะไร เพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีก เรียนรู้และให้ความหมายใหม่กับมันซะ เช่น คุณถูกแฟนทิ้ง แทนที่คุณจะฟูมฟาย เสียอกเสียใจ แต่เรื่องดีๆในประสบการณ์นี้ก็คือ คุณได้เป็นอิสระจากคนคนหนึ่ง คุณมีโอกาสที่จะเลือกคนดีๆเข้ามาในชีวิตอีกครั้งที่ดีกว่าเดิม คุณมีโอกาสแก้ไขความสัมพันธ์ที่คุณไม่ชอบ ให้ชีวิตของคุณดีขึ้นกว่าเดิม หรือถ้าคุณเป็นหนี้ยังใช้ไม่หมด สิ่งที่คุณได้จากเรื่องนี้ก็คือ คุณมีโอกาสจัดการการเงินของตัวเองใหม่ คุณได้เรียนรู้ว่าเงินมีคุณค่ามากแค่ไหน ต่อไปเมื่อคุณจะใช้เงิน คุณจะรู้ว่าอะไรสำคัญหรือไม่สำคัญต่อชีวิตของคุณ และหนี้สินที่เกิดขึ้น เขาก็ได้ทำให้คุณได้มีทรัพย์สินอะไรบางอย่างขึ้นมา หรือทำให้ชีวิตของคุณสะดวกสบายขึ้น สิ่งที่คุณต้องทำต่อไปก็คือ การจัดการกับมันอย่างเป็นระบบ ไม่ให้มันเพิ่มขึ้น แต่ให้หนี้สินต่างๆค่อยๆหมดไป เห็นไหมคะ ว่าทุกเรื่องราว ทุกประสบการณ์ ไม่ได้มีแต่มุมที่เลวร้ายเสมอไป ทุกอย่างมีเรื่องราวดีๆ ซ่อนอยู่เสมอ แค่เราเปลี่ยนมุมมอง และมองว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่งให้เราไปสู่ที่ที่ดีที่สุดเสมอ ถ้าคุณคิดได้แบบนี้ ชีวิตคุณจะง่ายขึ้นอีกเยอะ ความกลัว ความเครียด ความวิตกกังวล จะนำแต่เรื่องที่มันแย่ๆ เข้ามาเพิ่มขึ้น ฉะนั้นจงมองหาการเรียนรู้และมุมดีๆ ที่มันซ่อนอยู่ ครูบุ้งหวังว่าทุกคนที่ติดตามช่องนี้ คือคนที่เติบโตทั้งชีวิตและจิตวิญญาณ และขอย้ำอีกครั้งว่า ทุกประสบการณ์คือเรื่องเล่าของเราในวันที่เราได้ประสบความสำเร็จ และยืนอย่างสง่างาม เราโชคดีแค่ไหนที่ผ่านมาได้อีก1 ปี เราโชคดีแค่ไหนที่ได้เรียนรู้เรื่องราวดีๆ เราโชคดีแค่ไหนที่ได้เจอกับกัลยาณมิตรที่ดี ได้รู้ว่าโลกนี้ยังมีอะไรให้เราได้เรียนรู้อีกเยอะ ชีวิตที่เรามีคือความโชคดีที่เราได้รับตั้งแต่เกิด ร่างกายของเราคือทรัพย์สมบัติที่มีค่าที่สุด ครูบุ้งขอให้ทุกคนสุขภาพดี มีความสุข อยู่ในคลื่นพลังงานบวก เปิดรับความโชคดีกับวันใหม่ ที่ชีวิตเราจะเติบโตขึ้นทุกๆวัน ตื่นขึ้นมาจงบอกกับตัวเองว่า ฉันคือคนที่โชคดีที่สุด วันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน แล้วคุณจะเจอวันดีๆ ในทุกๆวัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วเราจะเติบโตไปด้วยกัน ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูบุ้ง สวัสดีค่ะ